สวัสดีค่ะโกโก้ทุกคนนะคะเอฟกีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาพูดถึงสิ่งที่พี่เลิกทำตอนอายุ 30 ปี เป็นอะไรที่ได้กลับไปย้อนมองตัวเองค่ะ มองย้อนไปแล้วอุ๊ยเราก็ไม่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วนี่หว่า คือฉันก็มีความเติบโตขึ้นมาแล้วฉันก็รู้สึกว่า ถ้าเราได้มาแชร์เรื่องราวอะไรแบบนี้เนี่ย มันก็อาจจะสร้างประโยชน์กับใครบางคนได้ แม้แต่คนเดียวฉันก็รู้สึกยินดีเอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เลิกร่าน Oh my god หนูไม่คิดเลยนะคะว่า ที่หนูเปิดวิดีโอมาหนูจะได้ยินอะไรแบบนี้ ก็พี่เป็นคนบอกให้หนูร่านไม่ใช่เหรอคะ I'm so sorry that's not me มันเป็นร่านคอนเทนต์ร่านพูดเล่นร่านแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ย แก get ปะถ้าแต่ก่อนอะฉันก็เวลาเห็นผู้ชายฉันก็กระดีกระดาไง มันแบบโอ้โหฝรั่งฝรั่งมันจะมาหยุดได้ยังไง มันจะอ้าวว้าวว้าวอะไรอย่างงี้แบบ feel feel อะไรอย่างงี้ แต่พอฉันมีผัวเนี่ยนะคะ ฉันก็ รู้สึกว่าฉันไม่ต้องการ มองใครหรืออยากไปคุยกับใครหรืออยากไป ส่องอะไรใครอีกแล้ว เพราะรู้สึกว่าผัวเราตอบโจทย์แล้วอุ๊ยตายแล้วแปลภาษาอังกฤษดีๆคำใหญ่ๆเลยนะคะผัวฉันจะได้เห็นค่ะ <laughs> ณอายุตอนนี้ถ้าดูผู้ชายเนี่ยฉันจะดูผู้ชายที่แบบเอ้ยมี mindset แบบไหนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฉันชอบดูอะไรแบบนี้ feel feel แล้วก็สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่แบบว่า ยังทำตัวแบบร่านอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบบ่นว่าอยากมีผัวพี่ก็แบบ ลองคิดดูนิดนึง ถ้าเราร่านเราจะมีผัวไหมถามก่อน หรืออาจจะเถียงแม่คะหนูร่านหนูมีผัวหลายคนอะ มันก็เป็นทางเลือกของเธอมันเป็นทางเลือกแต่สำหรับฉันฉันหยุดแล้วเจ้าล่ะหยุดหรือยังนะคะ เรื่องที่สองที่พี่เลิกทำคือการคลั่งแบรนด์เนมอุ๊ยตายแล้วอุ๊ยตายแล้ว นี่คือแก้วของเพื่อนนะคะจากเพจของเพื่อนนะคะถ้าใครอยากได้นะคะก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะคะที่ LINE Shop ของเพื่อนนะคะ ตั้งแต่พี่เริ่มเป็นอินฟูเนี่ยอะอีดอกเป็นอินฟูรายได้มันดีไอ้พวกของแบรนด์เนมเนี่ยเราหยิบจับถึงอยู่แล้วนะเราหยิบจับถึงเราก็เห็นใครหลายๆคนเขาก็มีกันพอแบบว่า เอามาอวดกันแบบ ประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นแล้วเราก็คิดว่าอุ๊ยเราต้องมีหรือเปล่า เพื่อเป็นการแบบว่าอีดอก ปักธงความสำเร็จอีดอก <laughs> ซึ่งวันนี้นะคะ realize กับตัวเองแล้วว่ามันก็มีแล้วจริงๆแต่มันก็ยังรู้สึกว่า เพื่ออะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่ก็ เห็นว่าสำคัญมากคือพี่นั่งสรตะกับตัวเองนะคะว่าเฮ้ย กูก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งนี่หว่าแล้วอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่คนเขาเรียกกูเนี่ยมันแปลว่าผู้มีอิทธิพลเว้ยแล้วการที่กูจะหยิบจับหรือทำอะไรอ่ะมันก็มีคนดูกูแล้วพี่ไปดูข้างหลังบ้านไอ้หยอกเด็ก follow กูเยอะมาก แล้วกูจะต้องไปโชว์ของแพงๆ ที่มันแบบแพงๆไปเพื่ออะไรวะเพื่อแบบ ให้เด็กที่มันดูกูเนี่ยอยากได้อยากมีหรือรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอที่ไม่มีของแบบนั้นหรือวะทำไมกูต้องไปสร้างค่านิยมอะไรแบบนั้น ทับถมซ้อนเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าแต่อันเนี้ยมันก็คนที่เขาทำเนี่ยเราจะไปบอกเหรอว่าเฮ้ยเธออวดรวยมันผิดเธออวดของมันผิดเธอเนี่ยเราไม่สามารถไปบอกเขาได้แล้วเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะอวดด้วยเพราะว่ามันคงมีเหตุผลอะไรต่างๆนานาแต่ที่พี่นะจะบอกตรงนี้ก็คือสำหรับน้องๆ FG ของพี่ที่พี่แบบรักสุดหัวใจมากๆเนี่ยเป็นน้องๆที่แบบติดตามกันมาเนิ่นนานเนี่ยพี่อาจจะบอกว่า เราต้อง aware กับตัวเองนะคะว่าเฮ้ย สิ่งที่คนอื่นเขา โชว์สิ่งที่เขาใช้สิ่งที่เขามีเนี่ย เราไม่ต้องมีก็ได้ ไม่ต้องไปพยายามอีดอกตรากตรำเพื่อหามาหนูเข้าใจคำว่าตรากตรำเพื่อหามาเพื่อจะได้ validation จากสังคมปะ ถ้าอยากเป็นตัวแม่ก็เป็นตัวแม่แบบใหม่ที่แบบ fulfill inside ไม่ต้องหาอะไรมาถมมา ปะ ตัวเองอะเพื่อให้บอกว่าเออฉัน fulfill ฉันเลิศฉันเก๋ทุกคนยอมรับฉันอะไรเงี้ย ไม่ต้องถ้ามันลำบากไม่ต้อง เนาะแต่ก็ฉันก็ไม่ได้ว่าคนที่เขาใช้ของแบรนด์เนมคือบางคนเนี่ยเขาชอบดีไซน์เขาชอบดีไซเนอร์คนนี้เขาใช้เพราะว่าก็ปกติที่แบบ มันสวยดีหรือว่ามันมีความคงทนหรืออะไร feel นี้อยากจะได้เพราะว่ามันดีไซน์สวยค่ะพี่หนูต้องมีจริงๆค่ะพี่ยังไงหนูก็ต้องมีไม่ผิดค่ะตอนที่พี่จะซื้อเนี่ยพี่อะ ตั้งกฎกับตัวเองไว้ว่าพี่จะเก็บเงินให้ได้10เท่าของของอย่างสมมติของชิ้นเนี้ยมีราคา 100,000 บาทพี่ต้องเก็บเงินให้ได้1 ล้านบาทพี่ถึงจะซื้อมันค่ะไม่งั้นพี่ก็จะไม่ซื้อเพราะว่าพี่รู้สึกว่า พยายามเกิน <laughs> แต่ก็ลองคิดดีๆนะถ้าเก็บตังค์ได้ 100,000 บาทแล้วเนี่ย ไอ้ 100,000 นั้นน่ะก็ไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะนะคือ marketing อ่ะเขาอยากให้เราอยากได้อยากมีอยู่แล้วล่ะการตลาดอ่ะ แต่เราต้องแบบ คิดคิดคิดอยู่กับตัวเองคิดคิดคิดมันจำเป็นไหมมันสมควรไหมมันอะไรแล้วไงต่อปึ๊บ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  อ่ะต่อนะคะ เลิกเจ้าคิดเจ้าแค้นแล้วค่ะฉันไม่ได้โกรธเกลียดใครอะไรแล้วฉันสามารถที่จะให้อภัยคนได้แบบรวดเร็วมากขึ้นถ้าแต่ก่อนนี่ บาดเลือดแค้น feel บาดเลือดแค้น feel แบบ ทำกูเหรอนี่ feel ตอนนี้คือค้นพบแล้วว่า การให้อภัยนั้นมัน powerful มากเว้ย หลายคนจะงงว่าทำไมหนูต้องไปให้อภัยมันด้วยล่ะคะพี่มันทำหนูนะคะมันทำหนูเจ็บมากเลยค่ะอีดอก การให้อภัยมันไม่ได้ให้อภัย เขาเพื่อตัวเขาการให้อภัยเนี่ยมันทำเพื่อตัวเอง มึงจริงๆอันนี้กูไม่ได้โลกสวยแต่กูทดสอบแล้ว เกิดขึ้นจริงๆการให้อภัยอ่ะมึงคือการที่เราเก็บโกรธความโกรธแค้นความชิงชังความเจ็บปวดอะไรในอีดอกมันก็เก็บอยู่ตรงนี้นะคะโกโก้มันหนัก อีดอกเอ้ยหนัก นะคะทำยังไงคะ ถ้าวันหนึ่งที่เรา let it go ให้อภัยไปปึ๊บ อีสัตว์ ตัวเราเบาสิ เราเบาแล้วสิอย่างนี้ ถูกไหม เราทำเพื่อใคร ทำเพื่อตัวเองไงการที่เราให้อภัยใครสักคนมันคือการ step up life ขึ้นไปนะ การมีชีวิตที่แบบ step ขึ้นอีกระดับหนึ่งนี่ ฉันทำแล้วฉัน รู้สึกว่าพอให้อภัยไปแล้วมันสิ่งดีๆมันเข้ามา ก็ลองดูค่ะลองดูหลายคนมาปรึกษาพี่ค่ะว่าหนูรู้สึกแบบเป็น trauma ในจิตใจอะไรต่างๆนานาไม่ให้อภัยเขาทำเราเจ็บ มันคือประโยชน์อะไรที่เราจะแบบกักเก็บความเครียดแค้นอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยมึงทำกูเจ็บนะตรงนั้นแล้วอะ มึงยังเอาความ ชั่วร้ายมาให้เรารู้สึกแย่ ยังไม่ผ่านพ้นไปอีกเหรอบางคนรู้สึกเป็นปีๆเขาคนนั้นมีสิทธิ์อะไรต้องถามก่อนมีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ เธอต้องคิดอย่างนี้ว่าฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ หากเธอคิดอย่างนี้ได้ชีวิตเธอจะดีขึ้นสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเธอเพราะว่าฉันทำไงฉันไม่ค่อยได้แบบเกลียดเกิดโกรธใครอะไรทั้งนั้นแล้วบางคนที่แบบอีดอกแหม แต่ก็ปล่อยให้เร็วอีดอกปล่อยให้เร็ว นี่คือ challenge มากนะคะ วันหนึ่งนะพี่เชื่อว่าเขาจะสำเนียกได้ต่างๆนานาว่าเฮ้ยเขาไม่เคยทำไม่ดีกับเราเขารู้สึกผิดหรือเขาจะมาขอโทษเรา หรือวันหนึ่งเขาถ้าเขาแบบสันดานเขาเหี้ยก็ปล่อยให้เป็นเวรเป็นกรรมเขาโดนแน่ๆส้นตีน นะคะ อ่ะต่อนะคะต่อ เลิกกินเหล้าอ่ะเลิกกินเหล้าแล้วหลายคนคืองงว่าพี่มะเขือไม่กินเหล้าเหรอคะ มึงไม่เคยมีใครเชื่อเลยว่ากูไม่กินเหล้า กินกาแฟจ้ะกินกาแฟนะจ๊ะนี่จ้ะ กับแก้วของเพื่อนนี่ มีตาปั๊มตรงนี้ลางๆด้วยนะ ทำไมพี่ไม่กินเหล้าคะงงค่ะคนอย่างพี่มันไม่กินเหล้าได้ไง หน้าอย่างพี่เหมาะกับเหล้าขาวมะยมดองมากผิวพรรณคือกินเหล้าทุกวัน นะแต่จริงๆไม่กิน เพราะว่าฉัน สุขภาพค่ะ ฉันไม่กินเหล้าเพราะว่าถ้ากินแล้วมันจะมีผื่นมันขึ้น หลายคนอาจจะมองว่าแหมสภาพตอนนี้ก็ใช่จะดีค่ะพี่ <laughs> อีกอย่างหนึ่งคือฉันไม่ชอบฉันตอนเมา นะ เป็นสิ่งที่พี่รู้สึกว่าอีดอกมองย้อนกลับไปดูเนี่ยเฮ้ย เรา disrespect myself ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่ให้เกียรติตัวเองกับไม่ให้เกียรติกับเพื่อนๆที่กินเหล้ากับเราอะเพราะว่าเราเมาหย่ำเปมาก ถ้าเกิดกูเมาปุ๊บมันแล้วกูไปสุดไงกูไม่มีเมาเบาๆอะไรอย่างเงี้ย กูไม่ชอบการขาดสติ ไม่ชอบการที่ต้องมีคน take care ดูแลไม่ชอบการเป็นภาระคนอื่น <laughs> ซึ่งแต่ก่อนคืออันดับหนึ่ง number one เลยค่ะฉันเป็นอย่างนี้เลยนะคะเมาแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะแล้วตื่นมาอีกวันนึงก็แบบ เชี่ยไม่ชอบตัวเองอะที่กูทำอะไรลงไปตรงที่กูไม่มีสติแล้วไม่รู้ตัว คือแบบ ก็เลยรู้สึกว่าไม่กินเนาะไม่กิน แล้วก็อีกอย่างนึงปัจจัยใหญ่ๆใหญ่ๆเลยก็คือ ผัวไม่กินเหล้าไง อะผัวฉันเขาแบบ influence ฉันให้พอฉันเห็นเขาไม่กินเหล้าฉันก็ว่ากูจะกินทำไม ฉันก็เลยไม่กินตาม ซึ่งมันมีเหตุผลหลายๆอย่างต่อกันซึ่งฉันรู้สึกว่าคบกับผัวคนนี้ฉันรู้สึกดีอ่ะฉันรู้สึกไม่ได้อยากกินเหล้าด้วยฉันรู้สึก feel chill ใครอยากกินเหล้ากินไปฉันกินม็อกเทล ไม่เมาด้วยเก๋ นะคะ คือถ้าจะกินเหล้ากินแบบพอเหมาะพอเจาะพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่าถ้าจะกินนะฉันก็จะกินแบบน้อยมากกินแบบไม่ให้ตัวเองเมาเพราะว่ากลัวแต่พอมีผัวปุ๊บเนี่ยไม่กินเลยโอ้มึง จริงๆ นั่นแหละค่ะแต่ไม่รู้สึกว่าอยากกินอะไรนะ ไม่รู้สึกว่าอีดอกโอ้มันอยากเล่าซะเหลือเกินค่ะ ก็เปล่าไง ต่อไปนะคะอุ๊ยได้แล้วเลิกกินเหล้าแล้วก็เลิกกินเนื้อสัตว์ไปด้วยค่ะอุ๊ยตอแหลมาก คุณมะเขือชีวิตตอแหลมากคุณมะเขือดูแบบน่าจะเห็นหมูแล้วแดกหมูสดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นควายเดินมาคือ แทะควายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วฉัน ไม่ได้กินเนื้อสัตว์มา สักพักหนึ่งแล้วไอ้ไม่กินเหล้าอัน1 ปีแต่ไอ้ไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยก็หลายเดือนแล้วอีดอกลืมนับแต่ว่าไม่ได้เนื้อสัตว์แบบอีดอกทุกเนื้อสัตว์นะแต่ยังมีความกินปลาบ้างกรุบกริบนะเพราะว่า สุขภาพอีกแหละ ฉันลองไม่กินเนื้อสัตว์แล้วฉันรู้สึกว่าสุขภาพฉันดีขึ้นอะไรอย่างนี้ ฉันก็เลยแบบเลิกกินเลิกกินไปก่อนเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอยากกินด้วย ไม่รู้สึกแบบจำเป็นต้องกินหรืออะไร ก็เฉยๆชิลๆ feel feel ไปอะนะ ฉันรู้สึกว่าสัตว์อะที่เรากินกันเนี่ยอีดอกมันมีความเครียดน่ะเขาเลี้ยงแบบเครียดๆอะมันไม่ได้เป็นแบบหมูยิ้มไก่ยิ้มอะซึ่งมันมีนะบางฟาร์มเขาจะแคร์เรื่องการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้มากเลยว่าแบบปล่อยธรรมชาติ แต่ว่าปัจจุบันน่ะเขาเลี้ยงเป็นเล้าๆเป็นคอกๆให้มันอยู่ในนั้นละแล้วมันก็ออกไปไหนไม่ได้ แล้วมันก็เครียดอะแล้ว negative energy มันก็ลงมา มึงเข้าใจปะเพราะว่าเวลาเราเครียดอะความเครียดมันไปทั่วร่างกายอยู่แล้ว แล้วก็ เราก็ด้วยสารเคมีที่เขาเลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินเข้าไปอีก ฉันรู้สึกว่าเราอาจจะ observe ตรงนั้นมาอะไร feel feel นี้ด้วยต่างๆ นานานะคะ ฉันก็เลยไม่ค่อยกินมันเท่าไหร่ ต่อไปนะคะคือแต่งตัวโป๊งงเลยอะดิอีดอกพี่มะเขือแต่ก่อนพี่มะเขือแต่งแซ่บมากเลยนะคะ มันก็เกินไปอีดอกย้อนกลับไปก็แบบ เหมือนแบบ พี่คะมาดูหนูสิคะหนูเซ็กซี่ไหมคะ นี่ค่ะโพกนมตูดค่ะ Feel feel นี้ซึ่งเราก็ไม่มีพวกนมตูดไม่มีนะคะ แต่เราคือ lacking of attention มาก อยากได้ attention อยากให้คนมากดไลค์คือมัน fulfill เข้าใจป่ะแบบอู้มันได้แบบ ได้ validation อุ้ยกด fire เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราแบบตอนนี้เราแบบ กูทำไปตอนนั้นน่ะเนาะเออมันยังเด็กอะเนาะมันก็ยังอยากได้อะไรตรงนั้นอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นแล้ว แบบว่าไม่ได้ต้องการจะมาแบบ ต้องเซ็กซี่ แบบกระโชกโฮกฮากแบบเซ็กซี่เล็กๆอย่างตัวเซ็กซี่แบบมีสไตล์แบบ เออ ได้อยู่ดูเก๋ดูแพงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนเราดูพวก Instagram โมเดลแบบเฮ้ยเขาแต่งตัวน้อยชิ้นเขาเซ็กซี่เขาโชว์กันอุ้ยเราเอาบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ได้validation ตรงนั้นแล้วเราคิดว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ควรจะทำณตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่เลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นแล้ว เออเดี๋ยวถ้าใครอวดอยู่หรือทำอยู่ก็ ฉันไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดผิดหรือถูกควรหรือไม่ควร ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ทุกคนแบบว่า เป็นตัวเองได้ในแบบที่อยากเป็นนะคะ ลดอีโก้ค่ะ อีดอกอีโก้นี่อีเหี้ยอีเหี้ยเลยอีจับทองนะคะทำไมถึงลดอีโก้ แต่ก่อนพี่มีอีโก้เยอะมาก พี่จะรู้สึกว่า คือถ้าเราไม่ลดเนี่ยนะ เราไม่สามารถเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมได้ละ เพราะเราคิดว่าเราเจ๋งสุด เราถูกสุด เราดีสุดละ เราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้แล้ว เพราะเราจะไม่ไปมอง ว่าตัวเองเป็นคนผิด หรือไปคิดวิเคราะห์ เรื่องราวอะไรต่างๆ เพราะเราจะมั่นกะโหลกว่าฉันถูกค่ะแบบyeah มันไม่ได้ผลนะคะอีดอก ถ้าจะมีความรักดีๆ แล้วยังใช้อีโก้หรือความสัมพันธ์ดีๆกับเพื่อนพ้องอะไรต่างๆ พอได้ลดลงแล้วมานั่งพิจารณาตัวเองดูอ่ะ ฉันรู้สึกว่า มันไม่ต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้นี่หว่า มันไม่ต้องชนะไปซะทุกเรื่องก็ได้ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าอีโก้ลดลงเยอะมากนะคะ ในหลายๆเรื่อง ในหลายๆเรื่อง แต่บางเรื่องก็ไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่สู้ ฉันจะยอมแบบฉันโอ๊ยไม่เหลืออะไร balance ค่ะ อีดอก มีสติ มี balance ชีวิตต้องมี balance นะคะ ไม่มีอีโก้แล้วอีดอกยอมให้เขาด่านู่นด่านี่ให้เขาทำก็ไม่ใช่ สติต้องมี นะ ต่อมานะคะ ฉันเนี่ยก็ไม่ได้มูแล้ว แต่ฉันน่ะเป็นคนที่เชื่อว่าในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น ในเรื่องของสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆ ในเรื่องของเทพเจ้า ฉันเชื่อ และฉัน respect ทุกท่าน ฉัน respect ทุก being ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ และฉันก็ respect ตัวเอง กลับมาคุยกับตัวเอง กลับมาคุยกับ higher self เข้าไปข้างในไปคุยกับตัวเองข้างในมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยู่ในที่ vibration ต่ำๆค่ะ vibration ต่ำๆคือ vibration ความโศกเศร้าเสียใจ ความ grief อย่างเพลงอกหัก อีดอก มึงมันจะมีนักร้องที่ร้องเพลงอกหักได้ ถ้ามึงไม่ได้รู้สึกอกหัก มึงก็อกหัก มึงเข้าใจปะมึงก็จะแซดตาม มึงจะเศร้าตาม ฉันเป็นคนต้องหาอะไรที่มัน positive เข้าตัวตลอดเวลา อย่างเพื่อน อย่างสิ่งแวดล้อมเนี่ย สิ่งแวดล้อมนี่สำคัญมากๆ ที่ฉันจะต้องอยู่ ฉันต้องอยู่กับคนที่แบบบวก สดใสร่าเริงอย่างอีต้องเนี่ย เป็นคนที่แบบบวกบวกอีดอกแบบ energy ดีมาก energy ดีมาก แล้วก็บ้านต้องอ่ะฉันชอบไปมาก เพราะว่าเป็นความธรรมชาติ มีการ connect กับความรู้สึกวัยเด็กที่มันขาดหายไปตอนเด็กๆที่แบบฉันลืมมาแหละ แบบลืมกำพืชไม่ใช่อะไร บ้านยายต้องจะเป็นบ้านไม้แบบอยู่กันแบบพี่น้องครอบครัวแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆ ฉันชอบมาก ฉันก็ไปอยู่บ้านนางนะคะ เพราะว่า energy ดี ฉันเป็นคน sensitive เรื่อง energy มาก ถ้าอยู่ในที่ใดที่ vibration ที่แบบมันไม่ใช่ ฉันจะรู้ได้ทันทีฉันจะแบบเดี๋ยวฉันจะออกห่างแต่ถ้าเกิดฉันอยู่กับใครแล้วแบบvibe ฉันดี ฉันรู้สึกมีความสุข มัน positive มันไม่เอะอะ ฉันก็จะชอบไปอยู่ตรงนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะทำเพื่อตัวเองได้เนี่ย ก็คือหาสิ่งแวดล้อมดีๆให้ตัวเองค่ะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้สิ่งที่เลิกทำแล้วนะคะ ถ้าฉันมาอัดคลิปอีกทีนึงอาจจะเป็นแบบว่าอีก10ปีข้างหน้า ฉันเลิกเป็นแบบนี้แล้วก็ได้ไม่แน่ใช่ปะถูกปะคนเรานะคะ พี่จะบอกว่า มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลย แล้วถ้าเกิดมีใครมาบอกว่าเฮ้ยมึงเปลี่ยนไปอ่ะ มึงไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ ต้องถามว่าไอ้ตรงที่เราเปลี่ยนไปนั้นมันดีขึ้นไหม มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือเปล่าอ่ะอีดอกมองย้อนกลับไปดูแต่ตัวเองแต่ก่อนตอนนั้นก็ ทำอะไรอะแต่ถามว่าพี่ respect ตัวเองในตอนนั้นนะ พี่รู้สึกว่าถ้าไม่มีอีนั่นน่ะ ก็ไม่มีกูในวันนี้ เก็ตปะ และสิ่งที่พี่พูดไปนะคะ พี่ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเชื่อฟังฉัน ต้องเป็นแบบฉัน อย่าไปทำแบบฉัน ไม่ได้พูด ดูแล้วให้ทุกคนพิจารณานะคะว่า เอ้ย สิ่งไหนเอาไปใช้ได้ กับชีวิต และทำให้ชีวิตดีขึ้น คือทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่เราเลือกค่ะ ซ้ายขวาทำไม่ทำแค่นั้นเลย อยู่ที่เราเลือกอะไรใส่ให้ตัวเรา รักตัวเองเลือกสิ่งดีๆใส่ให้ตัวเอง คือพวกเธออ่ะ เอฟกีอ่ะ คือน้องพี่ พี่รู้สึกว่าเราต้องเติบโตไปด้วยกัน พี่รู้สึกว่าเราต้องไปด้วยกัน อะไรที่พี่รู้สึกว่า พี่สามารถเอาประสบการณ์ของพี่มาพูดได้เนี่ย พี่ก็อยากทำ ถ้ามันมีประโยชน์แม้สักนิดนึงกับใครสักคนนึงพี่ดีใจแล้วจริงๆ เพราะว่าพี่รักเอฟกีมาก อุ๊ย อ้อนเอฟกีดอก อยากให้พี่เล่าเรื่องอะไร ทำวิดีโอหัวข้อไหนไหนเนี่ย บอกมาค่ะ ยินดีที่จะทำอยู่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ เอฟกีทุกคน